มินนี่ (G)I-DLE บริจาคเงิน 100 ล้านวอน ช่วยผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวไทยเมียนมา วันที่ 1 เมษายน 2568 สำนักข่าวเกาหลีใต้รายงานว่ามินนี่ นิชายนตรรักษ์สมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป (G)I-DLE บริจาคเงิน 100 ล้านวอนหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 2,300,000 บาทเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศไทยและเมียนมาซึ่งประธานสภากาชาดเกาหลีเปิดเผยว่ามินนี่บริจาคเงิน 100 ล้านวอนเพื่อสนับสนุนการฟื้นฟูจากแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นในเมียนมาและไทย นอกจากนี้มินนี่ยังได้บริจาคเงิน 100 ล้านวอนให้กับสภากาชาดเกาหลีเมื่อวันที่ 31 มีนาคมเพื่อช่วยฟื้นฟูจากไฟป่าที่เกิดขึ้นทั่วประเทศเกาหลีใต้ และมินนี่ยังเคยบริจาคเงิน 20 ล้านวอนเพื่อช่วยฟื้นฟูจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในตุรกีซีเรียเมื่อปี 2566 มินนี่ (G)I-DLE กล่าวว่าหัวใจฉันเจ็บปวดเมื่อได้ยินเรื่องราวของผู้คนที่ประสบภัยจากแผ่นดินไหวที่ประเทศไทยและเมียนมา รู้สึกเสียใจกับประเทศไทยเป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นบ้านเกิดของฉัน ฉันตัดสินใจบริจาคเพราะอยากช่วย แม้ว่าจะเพียงเล็กน้อยก็ตาม ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจะได้รับการฟื้นฟูโดยเร็วที่สุด และคนที่พลัดถิ่นจะสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัย ทางสภากาชาดเกาหลีวางแผนที่จะใช้เงินบริจาคของมินนี่เพื่อบรรเทาทุกข์ฉุกเฉินจากความเสียหายจากแผ่นดินไหวในเมียนมาและไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีแผนที่จะนำไปใช้ในการจัดหาอาหาร เวชภัณฑ์และที่พักชั่วคราว มินนี่เกิดเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2540 เธอมีพี่ชายฝาแฝดมินนี่เล่นเปียโนมาตั้งแต่อายุ 5 ขวบและเรียนร้องเพลงตั้งแต่อายุ 7 ขวบมินนี่มีแม่ของเธอเป็นแรงบันดาลในการเล่นดนตรี เธอมักจะดูแม่เล่นเปียโนและเรียนรู้ที่จะเล่นจากเธอ มินนี่จบการศึกษาจากโรงเรียนวัฒนา วิทยาลัยเธอเรียนดนตรีและการร้องเพลงที่สถาบันสอนร้องเพลงและดนตรีในเครือบริษัท GMM Grammy และยังเคยเป็นทั้งเชียร์ลีดเดอร์ มือกลอง นักแสดงในละครเวทีและอื่นๆในเดือนกันยายน 2557 เธอเข้าร่วมการออดิชั่นของคิวในประเทศไทยและย้ายไปอยู่เกาหลีในปี 2558 เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2559 มินนี่ปรากฏในสาธารณชนครั้งแรกผ่านอินสตาแกรมของคิว เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนเธอได้มีส่วนร่วมในการแสดงของชอนโซยอนที่คอนเสิร์ต Unpretty Rap Star 3 ในเดือนมิถุนายน 2017 เธอมีส่วนร่วมในวิดีโอโปรโมทของ Rising Star Cosmetic ร่วมกับซ่งอี้ฉีและชูวาซึ่งเป็นสมาชิกของไอดอลในอนาคต ในปีเดียวกันมินนี่ได้รับโอกาสในการร่วมร้องเพลงของ Line Friend Twinkle Twinkle Little Star และอีก 6 เพลงใน Dance Party Children English Song ในวันที่ 21 มกราคม พ.ศ. 2568 มินนี่ได้เปิดตัวในฐานะศิลปินเดี่ยวอย่างเป็นทางการด้วยมินิอัลบั้มที่ชื่อว่า Her โดยภายในอัลบั้มมีเพลงทั้งหมด 7 เพลงได้แก่ Blind Eye Red Her ซึ่งเป็นเพลงไตเติ้ลของอัลบั้ม Drive You Crazy FT YUQI of G IDLE Cherry Sky Valentine's Dream It's Okay และ Obsession FT 10 of Wave ซึ่งมินนี่มีส่วนร่วมในการแต่งเพลงทั้ง 7 เพลง โดยในวันแรกอัลบั้ม Her สามารถทำยอดขายได้ 53 ดอกจัน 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 อัลบั้มและเพลงไตเติ้ลอย่าง Her ก็เปิดตัวที่อันดับ 54 ชาร์ตบัคส์และอันดับ 171 ชาร์ตจีนี่โดยภายหลังสามารถขึ้นไปถึงอันดับที่ 1 ของชาร์ตบัคส์ได้ในวันที่ 25 มกราคมและชนะในรายการ Music Bank ด้วยคะแนน 7,505 คะแนน